สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเดินเล่นในสวนอีกแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปเดินเล่นกับน้าเล็ก เดี๋ยวไปดูว่า จะมีอะไรให้ได้ชมบ้างครับวันนี้ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เป็นไงน้าเล็ก วันนี้มาเดินออกกำลังกายกันอีกแล
อ๋อสวัสดีครั้บมาออกกำลังกายกัน
วโอ้ย นี่เดินมาเรื่อยๆ
ก็เดินป่านี่แหละสนุกสนานกัน
วันนี้เดินป่า ปกติก็เดินเล่น เอ้ย เจออะไรวะน่ะ
อะไรฮะ มันก็ขอนไม้ใช่เหรอ
โอ้ยนี่ไงขอนไม้อาจารย์
ก็นั่นแหละขอนไม้น่ะมัน
เฮ้ยไม่ได้อย่าเพิ่งดิ
ฮะทำไม
ไม้ล้มอย่าข้ามอาจารย์
อ้าว เออเออเนาะ
ทำไมเขาพูดอย่างนั้นหรือเปล่าเวลาเดินป่า
เออ อ๋อ
เนี่ยบางทีข้ามไปเราต้องดูให้ดี เนี่ยอย่างเงี้ยไม้ล้มอย่าข้ามเพราะบางทีข้ามไปมันมีงูที่มันนอนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืม เออ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เราโดดไปมันก็จะโดนงูฉก
เออ
อะไรอย่างนี้
อืม แล้วนี่คือโบราณนี่ก็สอนเราดีนะแต่เราไม่ค่อยใส่ใจกัน
แล้วบางทีเนี่ยข้ามไปเราต้องข้ามให้พ้นไปเจอในป่ามันจะเป็นไม้ใหญ่ๆไม้ใหญ่ๆ
อืม เออ
แล้วมันจะมีพวกเห็ดพวกมอสพวกอะไรที่มันคันแล้วมันเราไปถูไถมัน
อ๋อมันมีพิษทำให้เราแพ้ได้
แล้วแพ้ในป่ามันอันตรายนะ
อืม ใช่
ไอเนี่ยเป็นสำคัญเลยอาจารย์
อืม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 เออก็ได้ข้อคิดนะ เออบอกไม้ล้มแล้วอย่าข้าม
มันจริงนะ
จริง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 
มันอันตรายอะนะ
ใช่
แล้วมันอันตรายถึงกับว่า
โอ้บางทีก็
อะไรหลายอย่าง
ถึงกับชีวิตด้วยนะเพราะอยู่ในป่าเรามันอะไรละมันไม่มีอยู่มียารักษาน่ะ
เป็นไง
ไม้ล้มอย่าข้าม
ไม้ล้ม
<laughs> ใช่
ไม่ใช่เขาไม่ได้ไม่ให้ข้ามนะข้ามแต่ต้องให้ดูให้มันดี
ให้ระมัดระวัง
แล้วแวดระวังว่าอย่าข้ามไปเฮ้ยดูก่อนว่ามีอะไรไหม
อ่า
ถ้าเกิดเลี่ยงได้เราก็จะเลี่ยง
เออเออแต่ว่าเนี่ย
อย่างเงี้ย
ต้องดูดีๆก่อนนะ
ค่อยๆเดินไป
เนี่ยจะข้ามเราจะข้ามเราอาจจะค่อย ใช่ไหม
ดูถ้าเกิดมันงูอยู่ฝั่งนู้นเราไม่เห็นเนี่ยมันฉกเราได้เลยนะ
เออ เออก็ต้องระวังระมัดระวังเออนี่ฮะ
ดูให้ดี เราเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
ฮะ เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
<laughs> ลูกผู้ใหญ่
<laughs> เออ
<laughs> ไป นี่ตรงไหนเนี่ยสวน
เออสวนสุขภาพของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ
โอ้มันร่มเย็นดีนะนี่ประมาณ5
โอ้โหนี่เดิน
โมงเท่าไหร่นะ5 โมงหน่อยๆ
เนี่ยประมาณ5:20นี่ก็เนี่ยยังไม่ถึง5:30
เหรอ
บรรยากาศร่มรื่นมาก
ร่มรื่นร่มรื่น
เนี่ยดู ต้นสูดโอโซนด้วยโอ้โหสุดยอดจริง
เพราะเรา ไม่ได้สูตรหรอกปิดแมสอยู่
ๆอ้าวก็ยังดีมันไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษนะ
อ๋อ นี่อะไรอีก
โอ้โห มาดูมาดู นี่เหรอ อันนี้ เดี๋ยวต้องโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เฮ้ย
นี่นะ
ไหวเปล่า มากแล้วด้วยดู
โอ้
อ่ะย
อัพ
ก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยนี่มันท่อนอะไรเนี่ย
ลองต้นนู้นลองต้นนู้นตัวนู้นน้ำหนักดูไม่ไหวอายุมาก
ฮึบ โอเค เนี่ยได้คือ
แต่ผมไม่ยกหรอกนะ
ทำไมอ่ะ
ยกไหวแต่ไม่ยกหรอก
เอ้าทำไมยกเสาทำไม
ผม เป็นคนรักดีหามตะจั่ว
อ้าวโอ้โหคุณเนี่ยให้ผมมาหลอกให้ผมมาไอ้ยกเสา
ก็เมื่อกี้ก็ไม้ล้มอย่าข้ามแล้วไอ้นี่ก็
โอ้ โอ้
<laughs>
เอางั้นให้ผมไปหามนะ คุณเนี่ยให้ผมมา
อยากให้ครูทัศน์ดูอีกเย้งว่าน้องชาย้เป็นไงเนี่ยหามเสาซะแล้ว
โอ ย หามเสาซะแล้วแหม
<laughs> โอ้ยเสาเล็กเสาน้อยหามหมดเลยเนาะ
เนี่ยมาออกกำลังกายกัน
เอา มันได้อะไรได้อะไร
โอ้ยกล้ามเนื้อแขนเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ยกเลย ได้
เดี๋ยวดู
ส่วนไหนบ้างส่วนไหนบ้าง
เนี่ย กล้ามเนื้อแขนนะ
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยได้ทุกส่วนเลยนะ
ทุกส่วนเพราะท้องเราต้องเกร็งเนี่ยกล้ามเนื้อท้องเราก็ต้องเกร็งหลังเราก็ต้องเกร็ง
เก่งยันตูดอะ
นะ หมด
หมด
<laughs> ขาก็ต้องโอ้ต้องเนี่ย
ยึด
ทรงตัวนะ
เนี่ยขาก็ต้องทางหน่อยเพื่อจะรับน้ำหนัก
ใช่เนี่ย
ไม่ดีมันก็จะบาดเจ็บได้เนาะ
ใช่
การออกกำลังกายก็ต้องมีความระมัดระวัง
ไม่เอามั้งเหรอ
โอ้ยผมหามตะจัว
โอเคโอ้ย
ผมไม่หามสาว
คุณนี่แม่ให้ผมทำคนเดียว
โอเคขอบคุณอาจารย์เล็กมาก
ครับผมสวัสดีครัับบ๊ายบาย
คร บ โชคดีมีชัยบ๊ายบาย